ปีนี้นะครับ Mitsubishi Motors ประเทศไทยได้จัดเตรียมรถพิเศษมา 2 รุ่นนะครับ ก็คือตัว X-Force HEV ซึ่งได้เปิดตัวมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว และครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ลูกค้าจะได้มาสัมผัสนะครับ รุ่นนี้นะครับก็นำเสนอไฮไลท์เด่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออกแบบภายนอกภายในนะครับได้รับการตอบรับจากลูกค้าดีมาก ผมเน้นในเรื่องของสมรรถนะกันแล้วกันนะครับ ด้วยระบบ Full Hybrid ใหม่เนี่ยทำให้อัตราการสิ้นเปลืองเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ 24.4 นะครับ ถือว่าทำได้ดีมากนะครับ ระบบความปลอดภัย All New X-Force HEV นะครับก็ได้ติดตั้งถุงลมนิรภัยถึง 6 ลูกด้วยกันนะครับทำให้มั่นใจและปลอดภัยนะครับ และได้รับการรับรองจากอาเซียน NCAP ระดับ 5 ดาว จึงทำให้มั่นใจได้ ระบบช่วงล่างเองเนี่ยก็ปรับจูนสำหรับประเทศไทยในเฉพาะนะครับ และก็ได้รับการทดสอบในประเทศไทยมาแล้วกว่า 100,000 กิโลทำให้มั่นใจได้นะครับ และขออนุญาตพูดถึงเรื่องแคมเปญและโปรโมชั่นนิดหนึ่งนะครับ รุ่นนี้เนี่ยเราเปิดรับจองตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ก็ท่านใดที่จองรถภายในวันที่ 31 พฤษภาคมนะครับ และรับรถในวันที่ 31 กรกฎาคม จะได้รับบัตรกำนัลพิเศษจากเครือโรงแรมเซ็นทรามูลค่า 10,000 บาท และสำหรับลูกค้าเก่า Mitsubishi นะครับก็ได้รับสิทธิพิเศษเพิ่มขึ้นด้วยส่วนลดสูงถึง 30,000 บาท และทุกท่านสามารถเช็คสิทธิ์ได้ที่แอปพลิเคชัน M-Drive ของ Mitsubishi นะครับขาดอีกหนึ่งรุ่นไม่พูดไม่ได้ก็คือตัว Xpander Play นะครับเป็นรุ่นที่ตกแต่งพิเศษมาจากโรงงานนะครับ มีสไตล์ที่โดดเด่น ทั้งนี้ Xpander Play เนี่ยนะครับมีให้เลือกด้วยกันอยู่ 2 รุ่นก็คือ Xpander HEV และ Xpander Cross HEV นะครับในโปรโมชั่นเองเนี่ยนะครับก็มีตั้งแต่ดอกเบี้ย 0%นะครับ นี่คือที่เราเตรียมไว้ให้ และสบายใจนะครับในเรื่องของการรับประกันคุณภาพ 5 ปีแสนกิโลนะครับและไฮบริดเองก็รับประกัน 5 ปีไม่จำกัดระยะทางเช่นเดียวกัน และแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับเรารับประกัน 10 ปีไม่จำกัดระยะทาง ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาเยี่ยมชมที่บูธ Mitsubishi นะครับมาสัมผัสตัวจริงของ All New X-Force HEV ได้ที่บูธ Mitsubishi ครับ
อยากเรียนถามท่านประธานเกี่ยวกับแนวคิดในการจัดบูธของ Isuzu ในครั้งนี้ค่ะ
はい、今年のですね、いすゞのブースのコンセプトは Trusted Buddy ということでですね、いすゞの68年を誇る歴史をですね、もう一回再強化するというコンセプトで作らせていただきました。そのいすゞの歴史はですね、タイのお客さんにこう合わせてですね、 Japanese quality と日本品質ということで、
ท่านประธานตอบว่า Isuzu ใช้แนวคิด Trusted Buddy หรือ Isuzu เคียงข้างคุณเคียงคู่ไทยในการจัดบูธ Isuzu ในงาน Bangkok International Motor Show ในปีนี้ เพื่อตอกย้ำว่า Isuzu ได้รับการสนับสนุนอย่างดียิ่งจากผู้ใช้รถชาวไทยตลอด 68 ปีที่ผ่านมา ด้วยการผลิตรถคุณภาพสูงตามแบบฉบับญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ตอบสนองความต้องการของลูกค้าชาวไทยได้อย่างแท้จริง ทั้งในด้านคุณภาพที่ดีประหยัดน้ำมันแข็งแกร่งทนทาน แล้วก็มีความคุ้มค่าเงินด้วย นอกจากนั้น Isuzu ยังให้ความสำคัญต่อคุณค่าของสังคมไทย โดยการผลิตรถที่ใช้ชิ้นส่วนในประเทศไทยให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ปีนี้นะคะ Isuzu นำรถมาจัดแสดงไว้ในงาน Bangkok International Motor Show ทั้งหมด 15 คันค่ะ เป็นรถรุ่นมาตรฐานยอดนิยม 8 คันนะคะ และเป็นรถตกแต่งพิเศษในหลากหลายสไตล์อีก 7 คัน ในบรรดารถตกแต่งพิเศษนั้น คันที่เป็นไฮไลท์ของงาน คือ Isuzu Dragon Max ค่ะ เป็นตำนานของ Isuzu นั่นก็คือรถรุ่นมังกรทองหรือ TFR ซึ่งเปิดตัวในปี 1988 ค่ะ แล้วนำมาประกอบกับเครื่องยนต์ใหม่ล่าสุดของเรา คือ 2.2 DDI Max Force ซึ่งเปิดตัวไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว ที่ท่านก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ท่านผู้สนใจรถ Isuzu และท่านผู้ชมที่กำลังมองหารถคันใหม่อยู่ให้มาแวะเยี่ยมบูธ Isuzu ในงาน Bangkok International Motor Show ได้จนถึงวันที่ 6 เมษายนนี้นะคะ โดยเรามี Isuzu D-Max และ Isuzu Mu X ให้ทดลองขับด้วยค่ะ นอกจากนี้ผู้ที่จองรถในงานครั้งนี้จะได้มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลพิเศษ นั่นคือบัตรกำนัลมูลค่า 22,000 บาท รวมมูลค่าทั้งสิ้นทุกวัน 1,232,000 บาท